ประเด็นเลยคือผลกระทบทางงบการเงินมันมากกว่ารายได้กับค่าใช้จ่าย ลูกหนี้กรรมการบวมกำไรสะสมบวมค้างจ่ายบวมหนี้สินระหว่างกันบวมหลายอย่างการทำบัญชีชุดเดียวเป็นเรื่องที่ดีที่สุด สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการแต่งบัญชีสักนิดนึงนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็พูดคุยกันในหน้าแฟนเพจกันมานักต่อนักแหละประเด็นของการแต่งบัญชีเนี่ยสิ่งที่ก็อยากจะบอกนะคะว่าแม้ในวัฏจักรของการแต่งบัญชีมันจะมีเรื่องของการหลบรายได้เพิ่มค่าใช้จ่ายสองอย่างนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยแต่งแต่งไปก่อนใครๆก็แต่งกันมันมากกว่านี้นะคะประเด็นเลยคือผลกระทบทางงบการเงินมันมากกว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายเพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่มีการแต่งรายได้เพิ่มหรือว่าหลบรายได้แล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายมันจะไปกระทบตัวหนึ่งนะคะในเรื่องของฝั่งของสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินด้วยคุณจะดูแต่งบกำไรขาดทุนดูบรรทัดสุดท้ายในเรื่องของภาษีอย่างเดียวมันไม่ได้คุณต้องไปดูในงบฐานะการเงินชื่อเก่ามันคืองบดุลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณสินค้าคงเหลือของคุณเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าดูก็รู้หรือเปล่าว่าสต็อกบวมสต็อกบวมดูยังไงไปเทียบกับสัดส่วนรายได้ค่ะปกติสต็อกเนี่ยเขาจะถือครองกันนะคะโดยเฉลี่ยประมาณเนี่ยสองเดือนครึ่งอ่ะเก่งๆเลยห้าเดือนถือสต็อกเอาไว้ห้าเดือนนี่คือเก่งแล้วนะคะแต่บางคนเนี่ยถือสต็อกใกล้เคียงกับยอดขายตลอดทั้งปีเลยอันนี้คือสต็อกบวมแหละลูกหนี้กรรมการบวมกำไรสะสมบวมค้างจ่ายบวมหนี้สินระหว่างกันบวมหลายอย่างไอ้ที่มันบวมบวมบวมเมื่อกี้ที่กัดพูดเนี่ยมันเกิดจากผลของการแต่งรายได้แต่งค่าใช้จ่ายรายได้ค่าใช้จ่ายโดยงบกำไรขาดทุนบรรทัดสุดท้ายกำไรสุทธิหลังเสียภาษีคุณจะดูแต่ภาษีไม่ได้เพราะผลพวง ที่มันจะไปเกิดขึ้นมันเห็นคาตาจากอีกงบหนึ่งหลายตัวด้วยกันดังนั้นนะคะการทำบัญชีชุดเดียวเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและที่สำคัญคือการทำแล้วเราบวกภาระภาษีเข้าไปในราคาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะปลอดภัยในทุกจังหวะการเสียภาษีจะไม่เจ็บตัวมากนั่นเองฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะ